ครับสวัสดีพี่น้องประชาชนนะครับณรงค์เดช อุฬารกุล สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนครับในเช้าวันนี้เราก็ได้มีการประชุมคณะกรรมาธิการเกษตรในเรื่องที่กำลังเป็นปัญหาในปัจจุบันเลยก็คือการพิจารณาการนำเข้าข้าวโพดจากต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันนี้เนี่ยที่เป็นข่าวเมื่อเช้าก็คือว่าการที่ประเทศไทยเนี่ยโดนภาษีการนำเข้าสินค้าจากสหรัฐอเมริกาสูงถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งสูงมากเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆในอาเซียน ในส่วนนี้เนี่ยทางคณะกรรมาธิการเกษตรเนี่ยก็ได้มีโอกาสนะครับสอบถามเพราะว่าสิ่งที่ทางรัฐบาลเนี่ยโดยกระทรวงพาณิชย์นะครับท่านปลัดกระทรวงพาณิชย์ได้พูดเมื่อวานสร้างความตกใจให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับเรื่องหนึ่งก็คือการอนุญาตจะมีการพิจารณาอนุญาตให้มีการนำเข้าข้าวโพดจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งอันเนี้ยทำให้ เกษตรกรที่ปลูกข้าวโพดเนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบโดยตรงนะครับการที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยพิจารณาขึ้นภาษีประเทศไทยเนี่ยส่งผลกระทบต่อพี่น้องเกษตรกรโดยตรงก็ต้องถือว่าไทยเนี่ยก็เป็นประเทศที่ส่งสินค้าไปทางสหรัฐอเมริกาค่อนข้างเยอะนะครับเราได้ดุลการค้าจากสหรัฐอเมริกาเราส่งไปหลายอย่างนะครับทั้งเป็นผลิตภัณฑ์และเป็นอาหารนะครับสินค้าที่วันนี้เท่าที่ดูน่าจะได้รับผลกระทบมากที่สุดก็น่าจะเป็นยางพาราหรือผลิตภัณฑ์จากยางนะครับความกังวลของเราก็คือว่าเราไม่แน่ใจจริงๆว่าปัจจุบันเนี่ยมีสินค้ากี่ชนิดที่จะได้รับผลกระทบจากกรณีดังกล่าวแล้วก็มีสินค้ากี่ชนิดที่ใช้วัตถุดิบภายในประเทศนะครับเป็นโดยเฉพาะวัตถุดิบด้านการเกษตรดังนั้นสิ่งที่รัฐบาลควรทำในปัจจุบันเนี่ยก็คือว่าเรียกหน่วยงานต่างๆเข้ามานะครับแล้วก็ประเมินผลกระทบให้ชัดเจนใครจะได้รับผลกระทบอะไรบ้างอุตสาหกรรมจะได้รับผลกระทบอย่างไรพี่น้องเกษตรกรซึ่งเป็นผู้ผลิตวัตถุดิบส่งให้อุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยจะได้รับผลกระทบอย่างไรนะครับเมื่อเราเห็นภาพรวมของผลกระทบดังกล่าวแล้วเนี่ยครับผมคิดว่าก็ต้องมีการพูดคุยกันครับว่าในแต่ละอุตสาหกรรมเนี่ยที่ได้รับผลกระทบเนี่ยจะมีการมีมาตรการในการรับมือเรื่องแต่ละเรื่องอย่างไรสามารถที่จะมีการเอาไปเจรจาต่อรองในเรื่องต่างๆได้ไหมนะครับผมมีความเป็นห่วงเพราะว่าผมกลัวหน่วยงานต่างๆเนี่ยจะปัดปัญหาออกจากตัวนะครับเช่นหน่วยงานฝั่งอุตสาหกรรมก็อาจจะเอาสินค้าเกษตรเอาไปต่อรองนะครับซึ่งกรณีอย่างนี้เราก็เห็นผลกระทบมาตลอดนะครับในการเจรจา เอฟ ที เอ แต่ละรอบซึ่งสินค้าเกษตรก็จะถูกเอาไปเจรจาต่อรองเพื่อให้ขายสินค้าอุตสาหกรรมได้มากขึ้นนะครับซึ่งทางเรื่องนี้ทางกรรมาธิการเกษตรเองก็มีความเป็นห่วงเป็นอย่างมากดังนั้นอยากให้รัฐบาลพิจารณานะครับก่อนที่จะไปเจรจาต่อรองในแต่ละประเด็นเนี่ยก็ควรรับฟังความคิดเห็นของผู้ที่ได้รับผลกระทบให้รอบด้าน นะครับว่ามีใครจะได้รับผลกระทบในด้านใดบ้างครับ